ครับผมสวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านครับวันนี้ ไม่ได้พามาดูกำแพงนะครับผม <coughs> มีงานโชว์รถครับวันนี้ที่เซ็นทรัล เดี๋ยวขึ้นมาชมหน่อยครับ นี่ก็ ยังไม่หายจากโควิดดีเท่าไหร่นะแต่ว่า อาการมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วไม่ค่อยปวดหัวไม่ค่อยตัวร้อนแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาดูสักแป๊บครับเดี๋ยว ก็ต้องกลับไปดูMotoGP ต่อ ตอนนี้รู้สึกว่า Moto3 ก็น่าจะกำลังแข่งอยู่เดี๋ยวเรา ไปเดินดูบรรยากาศกันหน่อยฮะรถ Honda เยอะมาก นี่มันไทอาร์ชัดๆเลยทุกคน โอ้โหนี่ดูจมูกตรงกลางนะไทอาร์ โอ้สองคันแล้วทุกคน นานๆทีจะได้เจอไทอาร์นะใน phuket แล้วสองคันด้วย นี่ แล้วก็สีแดงฮะ <coughs> สวยมาก ไม่ว่าจะดูมุมไหนมันก็สวยอะไทอาร์ ดูท่อ เดี๋ยวรอให้เขาจอดเสร็จก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูท่อครับผม อันนี้3 โด3 ดอ โอ้โหคันนี้เทอร์โบ SKH D-Max 1.9 แน่นอน โอ้สวยเหมือนกันนะ ขอบมันเร็วอย่างว่าเดี๋ยวไปหาด้านล่างหน่อยดีกว่าเอ้ย ไม่ใช่ไปหาปั๊มสายหน่อยดีกว่า มาเจอรถผู้ดีอังกฤษนะครับผม คันเล็กน่ารักมาก อันนี้เป็นขับสองหน้านะ รู้สึกว่าเป็นมินิคูเปอร์ที่ขับสี่มินิคูเปอร์ S หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
เรียนเชิญได้นะครับที่บูธของสปอนเซอร์ phuket มีทำการยางโอเคอยู่ครับ ที่เราเดินทางมาถึงครั้งที่3แล้วนะฮะ สวยอันนี้โอเคสวยครับ
นี่ไมตี้เอ็กครับผม ดึง โป่งหลังก็ค่อนข้างใส่ล้อได้กว้างมากล้อหลัง ล้อหน้ากว้างไหม ล้อหน้าไม่เท่าไหร่แต่ล้อหลังกว้างมาก <coughs> แต่มาดูเครื่องดีกว่า โอ้โห น่าจะเครื่อง JZ แน่นอนนะนี่ดู โอ้โห เทอร์โบลูกใหญ่มาก พวกคุณเอ้ย เสียงเครื่องน่าจะแบบว่า กระหึ่มอะ เคลียร์เคลียร์ clean clean นะ มาดูข้างในอันไหน อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแต่มันสั้นมากนะ นี่ดูหัวเกียร์สั้นมาก เบาะข้างในเป็นเกอร์กี้อีกข้างหนึ่งเป็น ไบร ดิบๆแบบนี้เท่ แต่ได้ข้างหลังดูนี่กว้างมาก ทำใหม่ขึ้นมา นี่ไงสิ่งที่ผมสงสัยว่าแล้วทำไมมันล้อมันกว้างกว่าปกติ นี่ดู นะข้างล่างใช้เป็น เพลาท้ายน่าจะเป็นของซูปรามาแล้วแหละ หรือไม่ก็ของรุ่นใดรุ่นหนึ่งแหละที่เป็นของพวกรถสปอร์ตอ่ะนี่ดูครับ ยกมาตั้งแผงแบบนั้นเลย แล้วก็ มาเชื่อมใส่กับชัดซีนี่ดูสวยมาก เสียดายเราไม่ได้ยินเสียง ตอนที่เขาขับขึ้นมานะเนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นไมทีเอ็กช่วงล่างของ เป็นช่วงล่าง เป็นอิสระทั้ง4ล้อนะ เป็นปีกนกอิสระทั้ง4ล้อเลย นี่ให้ดูมิติรถครับรถก็รู้สึกว่า ความยาวรถก็ยังเท่าเดิมอะสำหรับเจ้าไมทีเอ็กคันนี้นะ กระบะก็ยังไม่ได้ตัดสั้นอะไรนะ สวยมากสวยมากมีเบรกแมมโบ้หน้าหลังครับแล้วก็จาน ให้ดูจาน อันนี้ล้อกี่นิ้วเนี่ย เท่าไหร่ R18 ฮะ อยากฟังเสียงมาก ล้อหน้าก็ R18 ครับ นี่คุณดู อ้าวฝนตกซะแล้ว นี่ให้ดูแรงม้า เห็นหรือเปล่า 1,700 อะ 1,700.45 แรงม้ากับ Max Power โอ้โห โหดเกิน Mighty X นี่ไงมาเจอแล้ว ปั๊มสายปั๊มสาย ดูล้อหลังฮะกว้างมาก นี่ฮะ รถที่ ไม่เคยตกยุคเลยนะ จะกี่ปีกี่ปีจะจับแต่งยังไงก็สวยเสมอครับรุ่นนี้ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับผมก็ พอประมาณนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากนะรถก็มาก็วันนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าถ้า ไอ้เทียบจริงๆเนี่ยใน phuket ยังมีรถแต่งเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมว่ายังมาไม่หมดหรอกเพราะว่าเท่าที่ผมมาอยู่ที่นี่แล้วผมก็ขับเจอเนี่ยมัน รถหลายๆรุ่นแหละครับผม ไม่ว่าจะตัวท็อปของ Honda Supra มันมีหมดมีเกือบหมดเลยนะ phuket มันมีเกือบหมด แต่ว่าบางทีก็อาจจะมากันไม่หมดนะฮะ ด้วยสถานที่ที่มันจำกัดนะ ก็ สำหรับงานนี้ไฮไลท์ก็น่าจะเป็น Mighty X 1000 ม้านะครับ ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระทั้ง4ล้อ ก็สำหรับผมชอบมากเลยผมชอบ ตอนสมัยเรียนนี่ผมเคยติดตามช่องอะไรสักช่องเนี่ยเลยที่เขาทำเป็นรถ spec frame มาเป็นรถ drift แต่ว่าเอา body ของ Mighty X มาครอบผมติดตามมันผมชอบมากตอนนั้นจำได้ว่าชอบมาก ตอนสมัยที่รถ drift มันดังๆนะ ผมก็คิดว่าเอ๊ะมีใครเอารถกระบะไป drift บ้างวะ ก็สวยครับ Mighty X คันสีเหลืองนะครับผม โอเควันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน กลับไปดู MotoGP ดีกว่า อากาศเริ่ม ร้อนแล้ว